แทนคุณครับ มองกล้องหน่อยเร็วแทนคุณครับ จ๊ะเอ๋ ว้ายจะไปไหนครับหืม แทนคุณครับ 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 แทนคุณครับมองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋มองกล้องหน่อยครับ จ๊ะเอ๋ น้องแทนคุณคนขี้ดื้อ น้องแทนคุณคนกินเก่งครับกินเก่งมากๆเลยคนนี้ นะกินเก่งจังเลยกินตลอดเวลากินได้ทั้งวันเลยครับแม่ครับ ขี้ดื้อด้วยครับคนนี้นะดื้อมากๆเลยนะ ดื้อมากๆเลยอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นหรอกครับคนนี้ นะชอบพาให้เดินชอบพาให้อุ้ม ชอบให้อุ้มตลอดเวลาครับ ดูทำปากครับ ตัวก็จะดุกดิกดุกดิกตลอดเวลาครับคนนี้ ตาเอ๋ ดูอะไรครับ น้องแทนคุณครับผม ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วได้เดือนกว่าแล้วครับเกือบสองเดือนแล้วนะ อีกสิบกว่าวันก็ครบสองเดือนแล้วนะครับ ฮะพูดอะไรครับ อะไรอันนี้พูดใส่กล้องนี่มะ แทนคุณครับ มองพี่เหรอ อ๋อมองพี่ไหน พี่มาเล่นด้วย น้องไอซ์กับน้องอะไรนะ อันซีนค่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะมาเล่นกับน้องเหรอคะ มาดูน้องเหรอ มาดูแทนคุณ นี่แทนคุณครับ แทนคุณมองพี่อยู่ครับ แทนคุณมองพี่อยู่ อืม แทนคุณมองพี่อยู่ครับ พี่มาเล่นกับน้องน้องแทนคุณ ตอนเด็กน่ารักเหรอพอโตมาละ โตมาละครับแทนคุณจะน่ารักเหมือนตอนเด็กไหมครับฮะ อืม ตาเอ๋ อะไรครับ อ่ะพูดใส่กล้องเร็ว อยากพูดพูดเร็ว เร็วเร็วครับพูดอะไรครับเมื่อกี้ฮะ ตาเอ๋ครับน้องแดนคุณครับผม เร็วลูก พูดหน่อยครับเร็ว มองเห็นหรือยังครับ หืม ดูตาเหมือนจะมองเห็นแล้วนะเห็นหรือยัง ตอนนี้อาจจะเลือนลางค่ะ ตาอาจจะยังไม่ค่อยมองชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะยังเลือนลางอยู่เพิ่งได้เดือนกว่าๆเอง อะไรอยู่ ไปไหนครับ อยู่ไม่นิ่งแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้ว อยู่ไม่นิ่งแล้ว อยากให้พาเดินแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ เอ๊ะ อยากจะลุกแล้ว เอ๊ะอยากจะลุกแล้ว ครับ <laughs> ป่ะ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 ครับ